เมื่อตอนที่เราอายุประมาณ 8-9 ขวบ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่บ้านของเรานั้นต้องไปงานศพที่ต่างจังหวัดกันหมดแม่เลยเอาเรานั้นไปฝากไว้ที่บ้านของลุงซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเราเท่าไหร่นัก บ้านของลุงก็จะเป็นบ้านที่มีใต้ถุนสูงหลังใหญ่ อยู่กันที่นั่นก็หลายคนมีเด็กรุ่นรุ่นเดียวกับเรานั้นก็หลายคนเป็นลูกของลุงก็คือพี่หวานเป็นผู้หญิงอายุราวประมาณ15ปีแล้วก็จะมีนิดกับน้อยอายุพอๆกับเรา นิดนั้นเป็นผู้ชายส่วนน้อยนั้นก็เป็นผู้หญิงที่เหลือก็จะเป็นลูกของคนงานที่มารับจ้างทำสวนตอนกลางคืนเราก็จะนอนกับพี่หวานเอาฟูกปูพื้นนอน แล้วก็กางมุ้งคลุมส่วนอีกมุ้งหนึ่งนั้นก็จะเป็นของย่าวันก็คือแม่ของลุง ย่านอนกับนิดและก็น้อยส่วนลุงกับป้านั้นนอนกันอีกห้องหนึ่ง ด้วยความที่ตอนกลางวันเรานั้นเล่นกันมาเยอะเลยหลับเร็ว มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนกลางดึกเพราะว่าปวดฉี่ปกติตอนที่อยู่บ้านเรานั้นก็จะนอนกับยายยายก็จะเป็นคนพาเราไปฉี่ อยู่ที่นี่เราก็เลยได้สะกิดพี่หวานพี่หวานพี่หวานพาหนูไปฉี่หน่อยแต่พี่หวานนั้นไม่ยอมตื่น ตอนนั้นคือปวดฉี่มากเลย เราก็เลยต้องลุกขึ้นมานั่งแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะไปคนเดียวอยู่ดี สักพักหนึ่งเหมือนกับมีคนนั้นมาสะกิดเราจากนอกมุ้งมองออกไปก็เห็นเป็นนิดที่นั่งยองๆอยู่ ถามเราว่าปวดฉี่เหรอไปเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน เรานั้นก็รีบเปิดมุ้งเลยเดินตามนิดไปฉี่เสร็จแล้วก็เดินกลับมาที่ห้องบอกนิดว่าขอบใจนะที่ไปเป็นเพื่อนนิดก็ได้แต่ตอบว่าอืม แล้วเราก็เข้ามุ้ง เก็บชายมุ้งกำลังที่จะล้มตัวลงนอน หันไปมองนิดปรากฏว่านิดนั้นหายไปแล้วมองไปที่มุ้งของยาก็เห็นนิดนั้นนอนแล้ว ตอนนั้นเราก็คิดในใจว่าทำไมเดินไปเร็วจัง แล้วเราก็ได้ล้มตัวลงนอนพลิกตะแคงหันหน้าออกไปทางมุ้งแล้วก็ต้องตกใจเพราะว่าเราเห็นนิดนั้นนอนตะแคงอยู่นอกมุ้งหันหน้าเข้ามาหาเราด้วยสายตานี้คือจ้องมาสบกับตาเราพอดิบพอดี เราก็เลยกระเถิบถอยออกไปหาพี่วานแล้วก็หลับตาปีเลย สักพักใหญ่ๆถึงค่อยลืมตาขึ้นนิดนั้นไม่อยู่นอกมุ้งแล้วแต่เข้ามายืนอยู่ในมุ้งเราเลยตรงปลายเท้าพี่หวานด้วย นิดยืนมองลงมาที่เรากับพี่หวาน ตอนนั้นเรากลัวมากตัวนี้สั่นไปหมดหลับตาปีจนพี่หวานนั้นมาเขย่าตัว เราถึงลืมตาขึ้น เมื่อเราลืมตาขึ้นมาเราก็ได้มองไปทั่วมุ้งแต่ก็ไม่เห็นนิดแล้ว สรุปคืนนั้นเรานอนกอดพี่หวานจนหลับไปยันเช้าเลย วันรุ่งขึ้นลุงป้าและก็พี่หวานนั้นออกไปสวนกันตั้งแต่เช้า ที่บ้านก็จะเหลือแค่ย่าเรานิดน้อยนิดนั้นก็ดูเหมือนกับปกติ เราก็เลยไม่ได้พูดถึงเรื่องเมื่อคืนก็ออกไปเล่นกันเหมือนปกติจนตอนบ่ายลูกของพวกลูกจ้างนั้นก็มาชวนไปเล่นซ่อนหาก็เลยเล่นกัน เล่นกันอยู่หลายตา จนย่านั้นเรียกกินข้าวเย็น น้อยนั้นตะโกนบอกย่าว่าขอเล่นอีกหนึ่งตาโดยตานั้นน้อยเป็นคนหาทุกคนก็เลยแยกย้ายกันไปซ่อนระหว่างกำลังที่หาที่ซ่อนอยู่นั้นนิดก็จับมือเราแล้วก็วิ่งไปซ่อนที่ใต้ถุนบ้าน ตรงนั้นนั้นมีเข่งซ้อนๆกันอยู่หลายแถวสูงกว่าตัวเราอีกจนสามารถบังตัวเราสองคนได้มิด เราได้ยินเสียงน้อยบอกว่าเริ่มหาแล้วนะ แต่รอเกือบชั่วโมงน้อยก็ยังหาพวกเราไม่เจอนิดบอกว่าให้เรานั้นรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะออกไปดูให้ เราก็เลยรอไป รอจนหลับไปเลยตื่นขึ้นมาอีกทีคือมันมืดไปแล้ว เราก็เลยต้องเดินออกมาเพื่อที่จะมาขึ้นบ้าน แต่บ้านนั้นกลับปิดไฟมืดไปหมดไม่เห็นใครเลย เราก็ได้แต่นั่งรอทั้งหิวข้าวทั้งกลัวตะโกนเรียกย่าเรียกทุกคนก็ไม่มีใครตอบสักพักใหญ่ๆ เราก็ได้ยินเสียงคนเรียกเราแล้วก็เห็นหลวงปู่ที่เป็นพ่อของลุงซึ่งท่านนั้นออกบวชน่าจะประมาณ10 ปีแล้ว เราเคยเจอหลวงปู่ท่านเมื่อหลายปีมาแล้วแต่ยังคงจำได้แม่นหลวงปู่นั้นพูดขึ้นมาว่าอีหนูอีหนูตามหลวงปู่มานี่ ตอนนั้นเราดีใจเป็นอย่างมากอย่างน้อยก็ยังมีหลวงปู่ หลวงปู่ก็พาเรามาตรงลานบ้าน มีต้นมะขามใหญ่ใต้ต้นมะขามก็จะมีที่นั่งเราบอกกับหลวงปู่อย่าทิ้งหนูนะหลวงปู่ก็บอกว่าไม่ทิ้งหรอกรอตรงนี้นะเดี๋ยวหลวงปู่นั้นจะไปตามย่ามาให้ แล้วหลวงปู่ก็เดินหายไปในบ้านสักพักเราก็ได้หันกลับไปมองที่บ้านก่อนหน้านี้ที่มันมืดสนิทตอนนี้ไฟมันเปิดสว่างจ้าเลย เห็นย่านั้นเดินตรงมาหาลุงกับป้าและก็อีกหลายคนก็ถามว่าหนูไปอยู่ไหนมาลูกย่าถามพร้อมกับกอดเราแน่นพาเรานั้นขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็เอาน้ำมนต์นั้นมารดหัวให้ คืนนั้นเราต้องนอนในห้องพระกับย่าจนเช้า ทุกคนถามว่าไปไหนมาเราบอกว่าเล่นซ่อนหาก่อนนิดนั้นยังไปซ่อนกับหนูที่ใต้ตุ่นบ้านเลย พอเห็นว่านานนิดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปดูให้แล้วก็ไม่ได้กลับมาหนูก็เลยหลับไป นิดก็งงบอกว่าไม่ได้ไปซ่อนกับเรานะเขาไปซ่อนกับเต้ย ลูกคนงานตั้งแต่แรกเลย น้อยหาทุกคนจนครบขาดแต่เรา หาอยู่นานจนเริ่มมืดจึงได้ไปบอกกับย่าพอดีลุงนั้นกลับมาจากสวนเลยเกณฑ์คนช่วยกันหาแต่หายังไงก็หาไม่เจอ ย่านั้นถามว่าแล้วเรานั้นไปอยู่ใต้ต้นมะขามได้ยังไง เราก็บอกว่าเจอกับหลวงปู่หลวงปู่นั้นให้รอตรงนี้พอเราพูดจบย่าก็มองหน้าลุงกับป้า แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ จนถึงวันที่แม่ของเรานั้นมารับเรากลับบ้าน ย่าก็คุยกับแม่อยู่นาน จำได้ว่าหลังจากนั้นแม่ก็ได้พาเรานั้นไปรดน้ำมนต์ที่วัด และได้หาพระมาให้เรานั้นห้อยคอเอาไว้จนเหตุการณ์นั้นผ่านไปหลายปี วันหนึ่งก็ได้มีโอกาสไปนั่งคุยกันถึงเรื่องราวคราวนั้น แม่ก็บอกกับเราว่าย่าเล่าว่าตอนนั้นที่เราหายไปมันเป็นช่วงประมาณเกือบ6 โมงเย็น จนมาเจอตัวอีกทีก็เกือบ5 ทุ่มแล้วซึ่งในความรู้สึกของเราในตอนนั้น เหมือนกับเรานั้นไม่ได้หลับไปนานขนาดนั้นเสียหน่อย จนย่านั้นคิดว่าเป็นผีลักซ่อน นิดนั้นไปซ่อนกับเราย่าบอกว่าน่าจะเป็นแฝดอีกคนจริงๆแล้วลุงนั้นมีลูกแฝด3 คนก็คือนิดน้อยแล้วก็ยังมีอีก1 คน แต่เขานั้นตายตอนคลอดเลยเหลืออยู่แค่2 คนนิดกับน้อยเวลาอยู่ตามลำพังบางทีก็ทำเหมือนกับเล่นอยู่กับใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งป้าเขาก็ยังเก็บร่างลูกแฝดที่ตายเอาไว้อยู่ในห้องลุงกับป้านั่นแหละ คอยเอาข้าวเอาน้ำไปให้และก็จะซื้อของเล่นไปให้ด้วยแกเชื่อว่าลูกของแกนั้นยังอยู่แกรักของแก แม่บอกกับเราอีกว่าเราไม่ค่อยได้ไปบ้านลุง เขาคงมาหยอกมาหาเพื่อนเล่นแหละ แล้วอีกเรื่องหนึ่ง แม่ว่าตอนนั้นที่เราบอกว่าหลวงปู่มาหา มาพาเราไปนั่งรออยู่ตรงนั้นจริงๆตอนนั้นหลวงปู่ท่านมรณภาพไปเกือบ2 ปีแล้วนะแต่เรานั้นไม่รู้ ตอนที่หาตัวไม่เจอย่าแกจุดธูปบอกกับหลวงปู่ให้ช่วยหาเราให้ช่วยคุ้มครองเรา พอเราได้ฟังแบบนั้นถามว่าตอนนั้นกลัวหรือไม่ ก็คงกลัวการอยู่คนเดียวมืดๆแล้วไม่มีใครเห็นมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเป็นผีจริงๆ